วันเสาร์นี้วันเด็กแห่งชาติ
ครับ ก็มีคำขวัญมาแล้วนะฮะจากนายกรัฐมนตรีนะฮะเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงนะฮะแล้วก็วันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกับคุณหมอธีระเกียรติ เจริญเศรษฐศิลป์นะฮะก็นำเอาคณะเด็กและก็เยาวชนนะครับเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อรับมอบโอวาทนะครับนำเด็กที่ทำชื่อเสียงครับให้กับประเทศ 781 คนนะครับเข้าเยี่ยมคารวะรับมอบโอวาทจากนายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาตินะฮะนายกเองก็พูดคุยกับเด็กๆครับมีคำพูดนายกตอนหนึ่งบอกว่าตนเองเนี่ยมีความสุขแล้วก็ยินดีครับที่จะพบกับเด็กๆเพราะว่าเด็กคืออนาคตของชาติดังคำขวัญที่ให้เอาไว้ว่าเด็กไทยใส่ใจศึกษาพาชาติมั่นคงนอกจากจะนึกถึงตัวเองแล้วก็อยากจะฝากให้เด็กๆเนี่ยนึกถึงประเทศชาติด้วยนายกบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับมีจุดมุ่งหมายว่าตัวเองเนี่ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรไม่ใช่เรียนไปเรื่อยๆฮะอยากจะให้รู้เลยนะฮะว่าต้องการอะไรบ้างซึ่งวันนี้รัฐบาลเองให้ความสำคัญกับการศึกษาก็ให้มีทางเลือกตลอดเส้นทางการศึกษาว่าจะเลือกเรียนอะไรที่ทุกคนชอบและมีพรสวรรค์อะไรซึ่งหากประเทศมีทรัพยากรมนุษย์ที่มีความรู้ความสามารถก็ทำให้ประเทศสามารถพัฒนาไปได้ ต้องเป็นเด็กที่มีคุณธรรม จริยธรรมและต้องเคารพกฎหมายด้วยนะฮะ
สาธิการ
นายกยังบอกว่าอยากจะให้เด็กทุกคนเนี่ยคิดให้ทัน
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับขอ
คิดเป็นกระบวนการ และพัฒนาตัวเองไปสู่อนาคตข้างหน้าให้ได้วันหนึ่งให้คิดสัก10 เรื่องฮะ
ฮะ
นายกบอกว่าตัวเองเนี่ยวันหนึ่งคิด100 กว่าเรื่องฮะเพราะว่าตอนนี้ประเทศชาติมีปัญหาเยอะ แล้วก็เราต้องบริหารประเทศเพื่อคนอีก 70 ล้านคน
ผมว่าสวัสดีนะครับสวัสดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะการจัดงานวันเด็ก
อยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับอ่านหนังสือบ่อยๆเพราะว่าหนังสือมีจิตวิญญาณ
ทั้ง 500 คนที่ผมพูดในวันนี้
พร้อมฝากให้ทุกคนไปคิดนะฮะว่า
ทุกปีผมก็มีความสุขเด็ก
ไม่ใช่ให้เชื่อทุกอย่างที่บอกแต่ก็ไม่ใช่ต่อต้านทุกเรื่องครับ
เด็กคืออนาคตของชาติ นะคำขวัญวันเด็กก็บอกอยู่แล้วว่า เด็กไทยใส่ใจศึกษา ทุกคนก็ต้องไปคิดดูที่ว่าไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่เขาบอก แต่ไม่ใช่ต่อต้านทุกเรื่อง นะก่อนจะเชื่อต้องวิเคราะห์ก่อนเอ๊ะมันใช่ไหม หรือเปิดโทรศัพท์มามันมีคนว่านายกอย่างเงี้ยใช่ไหม นายกเป็นคนงั้นหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ย นะผมยอมรับทั้งหมดอ่ะตราบใดก็ตามที่ถ้าทำเพื่อประเทศชาติผมยอมทุกอย่างครับใครจะด่าจะว่าอะไรผมก็ยอม ต้องคิดแบบที่ผมคิดนี่ไม่งั้นผมไม่มายืนตรงนี้หรอก
ครับนายกก็บอกนะฮะว่าเด็กๆเนี่ยอยากให้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เลยว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรเพราะว่าระบบการเรียนศึกษาของเราเนี่ยเรียนกัน10
ครับ
กว่าปีนะฮะ นายกก็บอกว่าอยากจะให้ตั้งว่าอนาคตโตขึ้นอยากเป็นอะไรจะได้เรียนให้ถูกทางนะฮะแล้วก็จะได้ปรับเปลี่ยนได้หากสมมุติว่าไม่ชอบนะครับแล้วพอทักทายกับเด็กๆเสร็จปุ๊บก็มีการถ่ายภาพเซลฟี่นะฮะมีการขอลายเซ็นนายกรัฐมนตรีด้วยครับ
ครับ